ปัญหาของแม่นั่นเหรอคะ ก็คืออยากสวยประมาณ สี่สิบ กว่าได้ ก็ดึงแก้มดึงให้หน้าตึงขึ้น นิดเดียวค่ะ เราเอานิดเดียวจริงๆ แต่ปรากฏว่าดึงนิดเดียวจริงๆอะค่ะ ที่ดึงไว้เนี่ยมันยานออกมาหมดเลย แล้วที่สำคัญคือมีคีรอยด์ประมาณ ครึ่งนิ้วก้อยได้ขึ้นอยู่ตรงนี้ เรายิ่งฉีดคีรอยด์ให้หายไปกลับกลายเป็นว่าคีรอยด์เนี่ยยิ่งเจ็บแล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้น เราก็เลยไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไง แล้วครั้งที่สองก็มีความรู้สึกว่าใต้ตาเราเนี่ยมันก็โบใช่ไหมคะ เราก็เลยฉีดสารบางอย่างเข้าไปเป็นสารเหลว แต่ปรากฏว่ามันกลายเป็นว่าผลที่ออกมาเป็นก้อน แล้วก็เป็นติดตรงขอบแบบนี้ค่ะ ส่วนปัญหาที่สามเนี่ยของแม่ก็คือเนี่ยค่ะ ตาบนจากสองชั้นธรรมดาเนี่ยค่ะ มันเริ่มตกเราก็เลยไปตัด พอไปตัดเสร็จนานๆเข้ามันกลายเป็นพังผืดค่ะ นี่ที่ไปทำที่อื่นมานะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าต้องมาปรึกษาที่นี่แล้วมั้งคะว่าเป็นยังไง หลังจากเจอคุณหมอแล้วนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าดีใจอ่ะ เพราะคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้นะครับให้หาย เพราะมีความรู้สึกว่ามันยังเป็นถุงอยู่ แล้วก็มาดึงหน้า face lift up เอาขึ้น คราวนี้เหมือนกับว่ามันลงไปแล้วอะ มันเราก็เลยมีความรู้สึกดีใจ แล้วก็ ตาตก เราก็ดูตรงนี้เห็นไหมคะ เราเห็นเองเรายังไม่สบายใจเลย เราบอกว่าตามันเริ่มตกแล้ว ตามอายุแล้วทุกอย่างมันมาหมด แล้วก็เหนียงด้วย คีรอยด์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ ที่คราวที่แล้วทำไป มีความรู้สึกมันใหญ่กว่าเดิมอ่ะ แล้วก็ บางครั้งเจ็บ เจ็บตรงใต้เนี่ยเขาเรียกอะไรใต้ติ่งหัวนะคะ เจ็บ แล้วคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวเอาออกให้หมดเลยไม่ให้เหลือเลย ความเชื่อมั่นมาเต็มร้อย ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาโชว์กันตอนเสร็จค่ะ ไม่นึกเลยว่าคุณหมอจะทำได้ถึงขนาดนี้ คุณหมอที่นี่ไม่ได้ทำแค่ตื้นๆนะคะ ถึงชั้นสแมนลึกๆด้วยล่ะค่ะ ตอนนี้สามปีแล้วหน้าไม่ตกเลย รอยแผลแทบหาไม่เจอเนียนมาก แล้วก็คีรอยด์ไม่มีเลยค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าไม่เคยปลื้มใจขนาดนี้มาก่อนเลย ก็ตึงทั้งหน้าทั้งคอแล้ว เก็บให้ตึงนะคะ ต้องมาที่โรงพยาบาลศัลยกรรม W เท่านั้นนะคะ ตึงเป๊ะค่ะ